อยู่ที่ตำบล
หนองเรือ
อำเภอ
นาเชือก
จังหวัด
มหาสารคาม
ความที่ไม่เป็นโรค
เป็นลาภอันประเสริฐครับ
ส่งเสริมทุกด้านนะคะ เพราะว่าสมุนไพรดีอยู่แล้ว
เนอะ ใช่ไหม
เรามีกิจการมีมีกิจกรรมมีโครงการอะไรดีๆ เราก็จะ
อ่าเอามานำเสนอสนับสนุน
เอามานำเสนอสนับสนุนค่ะ
ท่านเข้ามาส่งเสริมเรื่องราวของพี่น้องที่ปลูกสมุนไพรแล้วก็ที่สำคัญเอาไปจำหน่ายแล้วก็ที่สำคัญจะเราจะมีผู้ใหญ่ชาติเนี่ยเป็นคนที่แนะนำในการที่จะเอามารวบรวมเพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งด้วยแรงของการศรัทธานำมาซึ่งการรักษาโรค
กินทอดไก่มันไก่กินทุกอย่างง่ายๆเพราะว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้คือไม่มีทำเองคือสั่งอย่างเดียว
ค่ะ
สั่งขึ้นมาอร่อยที่ปากลำบากที่ขาที่ร่างกายคือโรคมันจะมามันจะมาเป็นแพ็กเกจไตเบาหวานความดันไขมันปวดขาต่อมลูกหมากอันนี้สำคัญเลยแล้วก็เกาอย่างที่เป็นไงครับอย่างเงี้ยเนี่ยเกาอย่างเงี้ยครับลำบากมากเพราะมาจากนี่แหละครับมาจากปากนี่แหละครับแต่อย่าเยอะเกินไปต้องมีปริมาณการใช้การการเว้นวรรคของสมุนไพรการใช้อาทิตย์หนึ่งพักสามมาสี่วันนี้ครับต้องเข้าใจตรงนั้นด้วยนะครับและคราวนี้ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อไปปลูก
เออ เออ ค่ะ
เราก็จะมีการอธิบายว่าควรปลูกอย่างไรดินแบบไหนแล้วก็วิธีใช้อายุเท่าไหร่ใช้เมื่อไหร่ไงครับวิธีการเก็บรักษาเราก็จะแนะนำไปด้วย
ผู้ใหญ่สุชาติเนี่ยแก ปลูกไว้เต็มเลยค่ะถึงสี่สิบไร่เพราะคนไทยไม่ต้องกลัวเรื่องโรคภัยไข้เจ็บถ้ารู้ว่าสมุนไพรใช้อย่างไรก็ได้
ครับ ครับ เพราะทุกวันนี้ในในทุกวันนี้ในป่าเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเพราะคนเอามาขายหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องสรรหามาปลูก
คิดถึงสมุนไพร
คิดถึงสมุนไพร
ก่อนไปหาหมอ
ก่อนไปหาหมอ
เย้
เย้